คุณเคยสงสัยไหมว่าจริงๆ แล้วผู้สูงอายุมีเพศสัมพันธ์บ่อยแค่ไหน และทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญกว่าที่คุณคิด หลายคนเข้าใจผิดว่าความใกล้ชิดจะจางหายไปตามอายุแต่ความจริงกลับน่าประหลาดใจยิ่งกว่าที่สังคมอยากให้คุณเชื่อ มีการศึกษาหลายชิ้นที่แสดงให้เห็นว่าผู้สูงอายุจำนวนมากที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปียังคงมีชีวิตรักที่กระฉับกระเฉง และบางรายถึงกับรายงานว่าพึงพอใจในความสัมพันธ์ทางกายมากกว่าตอนที่ยังหนุ่มสาวเสียอีกทว่าน่าเสียดายที่สังคมกลับแทบไม่เปิดเผยหรือพูดคุยเรื่องนี้อย่างจริงจังนำไปสู่ความเข้าใจผิดความเงียบและการขาดโอกาสในการเชื่อมโยงกันอย่างแท้จริง ลองนึกภาพตาม คุณอายุ เจ็ดสิบห้า ปียังคงรู้สึกมีชีวิตชีวา ยังต้องการความใกล้ชิดทั้งด้านอารมณ์และร่างกายเหมือนตอนอายุ สามสิบ ปี แต่เมื่อสังคมมองว่าความต้องการเหล่านี้เป็นเรื่องต้องห้ามเป็นสิ่งที่หมดอายุแล้ว จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อความต้องการตามธรรมชาติถูกทำให้เงียบหายไปผลกระทบ ไม่ได้มีแค่ความเหงาเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อสุขภาพกายสุขภาพใจ และแม้กระทั่งอายุขัยด้วย ในสารคดีนี้เราจะเปิดเผยเรื่องจริงที่หลายคนไม่กล้าแม้แต่จะพูดถึงเราจะพาคุณไปรู้จักกับตัวเลขจริงเบื้องหลังชีวิตรักของผู้สูงอายุเหตุผลทางกายและใจว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญและเพราะเหตุใดการเพิกเฉยต่อความจริงนี้จึงอาจต้องแลกมาด้วยราคาที่แพงยิ่งกว่าที่เราคาดคิด คุณจะได้ฟังเรื่องราวจากชีวิตจริงได้พบกับผู้คนที่กล้าเปิดใจ และได้รับฟังมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญที่ทำให้เราเข้าใจว่าความรักและความสัมพันธ์ไม่เคยมีอายุขัยที่ตายตัว เพราะความจริงก็คือ อายุไม่ใช่ตัวจบของความใกล้ชิด แต่เป็นสมมติฐานผิดๆของสังคมต่างหาก อยู่กับเราจนจบเพราะสิ่งที่คุณจะได้รู้อาจทำให้คุณประหลาดใจซาบซึ้ง และบางทีอาจทำให้คุณมองชีวิต และความรักในวัยชราแบบใหม่ไปตลอดกาล เมื่อพูดถึงเรื่องเพศในผู้สูงอายุหลายคนมักเงียบหันหน้าหนีหรือหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงมันโดยสิ้นเชิงเป็นเรื่องที่เหมือนจะไม่มีอยู่ในความคิดของสังคมแต่ในความเป็นจริงแล้วชีวิตรักและความต้องการใกล้ชิดไม่ได้หายไปตามวัยหากแต่เปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบที่ลึกซึ้งและน่าสนใจยิ่งขึ้น ผู้สูงอายุในปัจจุบันมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นแข็งแรงขึ้น และมีความปรารถนาที่จะรักษาความสุขทางกายและใจของตนเองไว้อย่างเต็มที่ความใกล้ชิดทางกายไม่ใช่แค่เรื่องของความสุขชั่วครู่แต่มันสะท้อนถึงการยอมรับตัวตนความเชื่อมโยงกับผู้อื่นและการมีชีวิตที่มีคุณภาพอย่างแท้จริง สารคดีเรื่องนี้จะพาคุณสำรวจความจริงเกี่ยวกับชีวิตรักของผู้สูงอายุที่มักถูกซ่อนเร้นจากสายตาสังคมเราจะเปิดเผยตัวเลขจากงานวิจัยที่น่าแปลกใจฟังมุมมองของผู้เชี่ยวชาญและที่สำคัญที่สุดเราจะได้ยินเสียงจากผู้สูงอายุเองที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์และสิ่งที่ยังคงมีความหมายในชีวิตของพวกเขา ในสังคมที่มักนิยามความรักว่าเป็นเรื่องของคนหนุ่มสาวการที่ผู้สูงอายุมีชีวิตรักที่กระฉับกระเฉงและเติมเต็มตัวเองได้กลับกลายเป็นเรื่องแปลกใหม่ทั้งที่มันเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริงการทำความเข้าใจเรื่องนี้จึงไม่ใช่แค่การรับรู้ข้อเท็จจริงแต่ยังเป็นการเปิดใจให้เห็นถึงความลึกซึ้งของการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกช่วงวัย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมางานวิจัยจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆพบว่าผู้สูงอายุที่ยังมีความสัมพันธ์ทางกายมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นลดความเสี่ยงของภาวะซึมเศร้าและมีคุณภาพชีวิตโดยรวมที่สูงกว่ากลุ่มที่หยุดกิจกรรมเหล่านี้นี่คือเรื่องจริงที่สังคมไม่ค่อยพูดถึงแต่มันสำคัญต่อการเข้าใจและเคารพการเดินทางชีวิตของทุกคน ไม่เพียงเท่านั้นการมีชีวิตรักในวัยชรายังส่งผลดีต่อความรู้สึกมีคุณค่าในตนเองช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยวและทำให้ผู้สูงอายุมีเป้าหมายในการตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างมีความหมายแต่กระนั้นความอายความกลัวการถูกตัดสินและภาพจำแบบเดิมๆกลับเป็นกำแพงที่กีดกันผู้สูงอายุจากการแสดงออกถึงความต้องการเหล่านี้อย่างเปิดเผย ในหลายวัฒนธรรมทั่วโลกการพูดถึงเพศในวัยชราถูกมองว่าเป็นเรื่องต้องห้ามหรืออย่างน้อยที่สุดก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมที่จะพูดออกมาในที่สาธารณะนั่นทำให้ผู้สูงอายุจำนวนมากต้องเผชิญกับความรู้สึกสับสนและโดดเดี่ยวเพราะพวกเขารู้สึกว่าความต้องการตามธรรมชาติของตนเองถูกเพิกเฉยหรือลดคุณค่าลง ในสารคดีนี้เราจะไม่เพียงแต่พูดถึงตัวเลขหรือสถิติแต่เราจะเจาะลึกลงไปในประสบการณ์จริงฟังเสียงสะท้อนจากผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่ในช่วงเวลานี้จริงๆทั้งเรื่องราวของความรักใหม่ในวัยเกษียณการต่อสู้กับอคติในครอบครัวไปจนถึงการค้นพบตัวเองอีกครั้งหลังจากสูญเสียคู่ชีวิต เราจะได้เรียนรู้ว่าความใกล้ชิดในวัยชราไม่ใช่แค่เรื่องของการมีเพศสัมพันธ์แต่มันเกี่ยวพันถึงการได้รับการสัมผัสทางกายการกอดการจับมือการแลกเปลี่ยนความอบอุ่นสิ่งเล็กๆเหล่านี้ล้วนมีพลังในการรักษาจิตใจและเชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกันอย่างลึกซึ้ง การเปิดเผยความจริงเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อสร้างความตกใจแต่เพื่อทำลายกำแพงของความไม่รู้และเพื่อสร้างความเข้าใจใหม่ว่าการเป็นมนุษย์นั้นหมายถึงอะไรในทุกช่วงวัยการพูดถึงเพศในวัยชราคือการยืนยันว่าชีวิตยังคงมีความหมายมีความรักและมีสิทธิ์ในการแสวงหาความสุขได้เสมอ เราหวังว่าสารคดีนี้จะช่วยเปิดใจคุณทำให้คุณตั้งคำถามกับทัศนคติที่เคยมีและอาจทำให้คุณมองผู้สูงอายุรอบตัวด้วยสายตาแห่งความเคารพเข้าใจและให้เกียรติในความต้องการที่แท้จริงของพวกเขา เพราะการที่เราเข้าใจและเคารพเรื่องนี้ได้อย่างแท้จริงไม่เพียงแต่จะทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นสำหรับผู้สูงอายุเท่านั้นแต่ยังทำให้เราทุกคนเตรียมพร้อมสำหรับวันที่เราจะเดินทางไปสู่ช่วงวัยนั้นอย่างเต็มไปด้วยศักดิ์ศรีและความสุขด้วย จงจำไว้ว่าความรักความใกล้ชิดและความสุขทางใจกับผู้อื่นไม่เคยมีอายุขัยมันเป็นสิ่งที่คงอยู่กับเราจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต ในอดีตความรักและความสัมพันธ์ทางกายในวัยชราไม่เคยถูกกล่าวถึงอย่างเปิดเผยความเงียบงันที่โอบล้อมเรื่องนี้ไว้เป็นผลมาจากทั้งค่านิยมทางศาสนาจารีตประเพณีและภาพจำทางสังคมที่สืบทอดกันมายาวนานผู้สูงอายุถูกวางบทบาทให้เป็นผู้ทรงเสงี่ยมเป็นผู้ให้คำปรึกษาแก่คนหนุ่มสาวไม่ใช่ผู้ที่มีชีวิตทางเพศที่กระฉับกระเฉงหรือมีความรักใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงบั้นปลายชีวิต ในหลายสังคมโบราณผู้สูงอายุได้รับความเคารพอย่างสูง แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ถูกคาดหวังว่าจะละทิ้งความต้องการทางกายและมุ่งเน้นสู่เรื่องจิตวิญญาณหรือหน้าที่ในครอบครัวมากกว่าความรักแบบโรแมนติกหรือความใกล้ชิดทางกายกลายเป็นเรื่องที่ถือว่าไม่เหมาะสมสำหรับคนวัยนี้ความเชื่อเหล่านี้ฝังรากลึกในวัฒนธรรมและส่งผลต่อการรับรู้ของผู้คนรุ่นหลังเกี่ยวกับบทบาทของผู้สูงอายุในสังคม แต่หากเราย้อนกลับไปดูในประวัติศาสตร์อย่างถี่ถ้วนจะพบว่าผู้สูงอายุในอดีตก็มีชีวิตรักที่ซับซ้อนไม่แพ้คนหนุ่มสาวมีจดหมายรักงานศิลปะและวรรณกรรมมากมายที่สะท้อนให้เห็นถึงความรักความหวังและความปรารถนาที่คงอยู่แม้ในช่วงปลายของชีวิตตัวอย่างเช่นบันทึกในยุคโรมันโบราณมีการพูดถึงผู้สูงอายุที่ยังคงแต่งงานใหม่หรือการจัดพิธีเฉลิมฉลองความรักแม้ในวัยชรา ในวัฒนธรรมตะวันออกเองเช่นในจีนและญี่ปุ่นความเคารพผู้สูงอายุเป็นสิ่งที่อย่างรากลึกแต่ความรักในวัยชรากลับถูกพูดถึงน้อยมาก และเมื่อกล่าวถึงก็มักเป็นการเน้นถึงความสงบความสันโดษมากกว่าความโรแมนติกหรือความใกล้ชิดทางกาย การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเริ่มเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยเฉพาะหลังสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อแนวคิดเกี่ยวกับเสรีภาพส่วนบุคคลและความสำคัญของความสุขส่วนตัวเริ่มได้รับการยอมรับมากขึ้นช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในโลกตะวันตกเมื่อการปฏิวัติทางเพศ Sexual Revolution เปิดประตูสู่การพูดคุยเรื่องเพศอย่างเปิดเผยมากขึ้นแม้ว่าการพูดถึงเพศในวัยชรายังคงเป็นเรื่องต้องห้ามแต่ก็ก่อให้เกิดการตั้งคำถามต่อค่านิยมเก่าและเริ่มสร้างพื้นที่ให้ผู้สูงอายุแสวงหาความสุขในรูปแบบของตนเอง อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคือการพัฒนาด้านการแพทย์ที่ทำให้ผู้คนมีอายุยืนยาวขึ้นและมีสุขภาพดีขึ้นการค้นพบเช่นการพัฒนายาไวอากราในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็มีบทบาทสำคัญอย่างไม่น่าเชื่อเพราะมันตอกย้ำแนวคิดว่าความใกล้ชิดทางกายในวัยชราไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้อีกต่อไป แต่ถึงแม้จะมีความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ความอับอายและการตีตรายังคงมีอยู่ในหลายสังคมผู้สูงอายุที่มีชีวิตรักถูกมองว่าน่าอายหรือไม่เหมาะสมในสายตาของคนบางกลุ่มทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วความรักและความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าไม่จำกัดอยู่ที่อายุเลย ในประวัติศาสตร์สังคมไทยเองความรักในวัยชรามักถูกซ่อนอยู่หลังม่านของความเงียบงันคนเฒ่าคนแก่ถูกคาดหวังให้เป็นที่พึ่งทางจิตใจมากกว่าจะมีความปรารถนาส่วนตัวการแต่งงานใหม่ในวัยชราถูกมองด้วยสายตาสงสัยหรือแม้กระทั่งถูกนินทาหลายครอบครัวรู้สึกว่าผู้สูงอายุไม่ควรคิดถึงความสุขส่วนตัวอีกต่อไปแล้ว แต่ในความเป็นจริงแล้วผู้สูงอายุไทยจำนวนไม่น้อยมีความรักมีชีวิตคู่ใหม่หรืออย่างน้อยก็ต้องการความใกล้ชิดกับผู้อื่นเรื่องเหล่านี้เพียงแต่ไม่ถูกพูดถึงอย่างเปิดเผยเพราะกลัวการถูกตัดสินจากสังคม สารคดีนี้จึงมีความสำคัญเพราะมันช่วยย้อนดูประวัติศาสตร์ทางสังคมว่าเหตุใดเราจึงมีทัศนคติแบบนี้และสำรวจว่าทำไมถึงถึงเวลาที่เราควรปลดปล่อยตัวเองจากกรอบความคิดเดิมๆเหล่านี้เพื่อมองเห็นผู้สูงอายุในฐานะมนุษย์เต็มตัวมีสิทธิ์ที่จะรักได้รับความรักและแสวงหาความสุขเช่นเดียวกับคนทุกวัย สิ่งที่เราควรตระหนักก็คือความรักในวัยชราไม่ใช่เรื่องใหม่ไม่ใช่เรื่องผิดแปลกและไม่ใช่เรื่องน่าอายหากแต่มันคือเรื่องของความหวังความงดงามและการยืนยันว่าชีวิตมีคุณค่าในทุกช่วงอายุ เมื่อเราเข้าใจบริบททางประวัติศาสตร์เหล่านี้แล้ว เราจะสามารถมองผู้สูงอายุด้วยสายตาใหม่มองพวกเขาไม่ใช่เพียงแต่ในบทบาทของผู้ให้หรือผู้เสียสละแต่ยังเป็นผู้ที่มีหัวใจมีความปรารถนาและมีสิทธิ์ที่จะได้รับความรักอย่างไม่มีเงื่อนไข และเมื่อถึงวันที่เราเองก้าวเข้าสู่วัยนั้นเราก็จะไม่ต้องปิดกั้นตัวเองไม่ต้องรู้สึกละอายแต่สามารถใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ด้วยหัวใจที่เปิดกว้างและเปี่ยมด้วยความรัก การทำความเข้าใจเรื่องความสัมพันธ์ทางเพศในวัยชรานั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่การสนทนาเกี่ยวกับความสุขทางกายเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับหลายมิติของสุขภาพจิตและสังคมการเข้าใจวิธีที่ผู้สูงอายุมีปฏิสัมพันธ์กับความรักและเพศสามารถให้มุมมองที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตของพวกเขาและช่วยให้สังคมสามารถปรับตัวได้ดียิ่งขึ้นต่อการดูแลและให้การสนับสนุนที่เหมาะสม ดอกเตอร์เจนนิเฟอร์ไรท์ผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ในวัยชราจากมหาวิทยาลัยแคลเฟียนกล่าวไว้ว่าเมื่อผู้คนพูดถึงเพศในวัยชราพวกเขามักจะคิดถึงเรื่องการสูญเสียความสามารถทางกายหรือความตั้งใจทางเพศ แต่ในความเป็นจริงการมีความสัมพันธ์ทางเพศในวัยชราไม่ได้เกี่ยวข้องแค่กับกิจกรรมทางกายเพียงอย่างเดียว มันยังเกี่ยวข้องกับการเชื่อมโยงทางอารมณ์และความต้องการทางสังคมด้วย การศึกษาล่าสุดพบว่าการรักษาความสัมพันธ์ทางเพศในวัยชราไม่ได้เป็นเพียงแค่การมีเพศสัมพันธ์ที่มีประสิทธิภาพแต่ยังเป็นการมีปฏิสัมพันธ์ทางอารมณ์ที่สำคัญสำหรับการรักษาความสัมพันธ์ในครอบครัวและกับคู่รัก การวิจัยจากมหาวิทยาลัยสารเศรษฐ์พบว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้สูงอายุที่ยังคงมีชีวิตรักได้รายงานว่าความสัมพันธ์ทางเพศช่วยให้พวกเขารู้สึกใกล้ชิดและมีคุณค่ามากขึ้น ในเชิงสังคมศาสตร์ ดอกเตอร์ลอร่า ทอมสัน ผู้เชี่ยวชาญด้านการแก่ตัวของมนุษย์ และผู้เขียนหนังสือเรื่อง The Changing Face of Intimacy ได้กล่าวว่าสังคมที่เราดำรงชีวิตอยู่ในปัจจุบันยังคงให้ค่ากับเรื่องความอ่อนเยาว์และความงามภายนอก การยอมรับการมีความสัมพันธ์ทางเพศในวัยชราเป็นเรื่องที่ยังไม่เต็มที่ในหลายวัฒนธรรม ทำให้หลายคนรู้สึกไม่กล้าแสดงออกหรือเปิดเผยความต้องการทางเพศของตัวเอง นอกจากนี้ยังมีการวิจัยที่ชี้ให้เห็นว่า ความสามารถในการรักษาความสัมพันธ์ทางเพศในวัยชราอาจมีความสัมพันธ์กับการมีสุขภาพที่ดีทั้งในแง่ของสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตการศึกษาที่เผยแพร่ในวารสาร Journal of Sexual Medicine พบว่าผู้สูงอายุที่มีความสัมพันธ์ทางเพศที่ดี จะมีความสุขและความพึงพอใจในชีวิตที่สูงขึ้น รวมถึงมีความสามารถในการปรับตัวในเรื่องต่างๆได้ดีกว่า จากการศึกษาของดรโรเบิร์ตเจเลวิน ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่า การที่ผู้สูงอายุสามารถรักษาความสัมพันธ์ทางเพศได้ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่ความสุขทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อการพัฒนาความรู้สึกเป็นเจ้าของ และการยอมรับในตัวเอง เขายังกล่าวเสริมว่า การพูดถึงเพศในวัยชราเป็นสิ่งสำคัญในการลดการตีตรา และเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุสามารถแสดงออกถึงความต้องการทางอารมณ์ได้ การศึกษาจาก National Institutes of Health เอ็น ไอ เอช พบว่าผู้สูงอายุที่มีกิจกรรมทางเพศจะมีความพึงพอใจในชีวิตสูงขึ้น และลดความเสี่ยงจากโรคทางจิตเช่นภาวะซึมเศร้า และความวิตกกังวลการมีความสัมพันธ์ทางเพศยังช่วยในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคู่รักผู้สูงอายุที่ยังคงมีความสัมพันธ์ทางเพศมักจะมีการสื่อสารที่ดีกว่า และสามารถรับมือกับความท้าทายต่างๆในชีวิตได้ดีกว่า ถึงแม้ว่าผู้สูงอายุจะเผชิญกับความท้าทายทางกายภาพในบางครั้ง แต่ความสำคัญของความสัมพันธ์ทางเพศในชีวิตของพวกเขานั้นไม่สามารถถูกมองข้ามได้ อีกทั้งยังมีผลต่อความสุขและสุขภาพจิตอย่างมากการศึกษาที่ตีพิมพ์ใน The Journal of Aging and Health พบว่า แม้จะมีอายุมากขึ้น การมีความสัมพันธ์ทางเพศที่มีความสุข และเต็มไปด้วยความใกล้ชิดสามารถช่วยลดความเสี่ยงของการเสียชีวิตก่อนวัยอันควร และช่วยให้ผู้สูงอายุมีชีวิตที่มีความสุขยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามการพูดถึงเรื่องเพศในวัยชราก็ยังคงเป็นเรื่องที่ถูกมองข้ามในบางสังคม และหลายคนยังคงรู้สึกไม่สะดวกใจในการเปิดเผยความต้องการทางเพศของตนเอง แต่การพูดถึงเรื่องนี้อย่างเปิดเผยในสังคมสามารถช่วยลดความอับอาย และเพิ่มความเข้าใจในการดูแลผู้สูงอายุได้ โดยสรุปการวิจัย และข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญแสดงให้เห็นว่าการมีความสัมพันธ์ทางเพศในวัยชรามีความสำคัญไม่เพียงแต่ต่อสุขภาพทางกายเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพการรักษาความสุขและความพึงพอใจในชีวิต รวมถึงการช่วยลดความเครียด และภาวะซึมเศร้า ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ ในชีวิตจริงความสัมพันธ์ทางเพศในวัยชรามักถูกมองข้าม หรือถูกเข้าใจผิดหลายคนเชื่อว่าผู้สูงอายุไม่ได้สนใจ หรือไม่สามารถมีความสัมพันธ์ทางเพศได้เหมือนกับวัยหนุ่มสาว แต่ในความจริงหลายคนยังคงมีความต้องการทางเพศ และการเชื่อมโยงทางอารมณ์ที่สำคัญในช่วงชีวิตนี้ ซึ่งมีผลอย่างมากต่อความสุขและสุขภาพจิตของพวกเขา เรื่องราวของคุณยายสายใจ ชื่อสมมุติ เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการมีความสัมพันธ์ทางเพศ ในวัยชราคุณยายสายใจอายุ เจ็ดสิบห้า ปีอาศัยอยู่กับสามีของเธอมานานกว่า ห้าสิบ ปีทั้งสองคนยังคงมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด และดูแลกันอย่างดีแม้ว่า ทั้งคู่จะมีอายุมากขึ้นแล้ว แต่พวกเขายังคงให้ความสำคัญกับการมีเวลาร่วมกัน และรักษาความใกล้ชิดในทุกๆ ด้าน คุณยายสายใจเล่าให้ฟังว่า เราไม่ได้แค่รักกันในช่วงวัยหนุ่มสาว แต่เราก็ยังคงมีความใกล้ชิด และความเข้าใจกันในทุกๆวันเราคุยกันเรื่องต่างๆ และเรายังแบ่งปันเวลาคุณภาพร่วมกันแม้ว่า เราจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางเพศบ่อยเหมือนเมื่อก่อน แต่การมีความสัมพันธ์ทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งยังคงสำคัญมาก ในขณะเดียวกันคุณโอภาสชื่อสมมุติ อายุ หกสิบแปด ปีเล่าเรื่องราวที่ต่างออกไปคุณโอภาสเป็นชายที่มีอายุเยอะแล้ว และเพิ่งเสียภรรยาไปเมื่อสองปีที่ผ่านมาเขายอมรับว่าการเสียภรรยาเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ และมันทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวในชีวิตแต่นั่นไม่ได้หมายความว่า เขาจะยอมแพ้ต่อความต้องการทางเพศและความรัก หลังจากที่ภรรยาเสียชีวิตผมรู้สึกเหงามาก แต่ผมก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองจากความต้องการทางอารมณ์และเพศ ผมเริ่มทำความรู้จักกับคนอื่นๆ และค้นหาความสัมพันธ์ใหม่ๆถึงแม้ว่ามันจะไม่เหมือนกับตอนที่อยู่กับภรรยา แต่การมีคนใกล้ชิดและพูดคุยกันได้ยังทำให้ผมรู้สึกมีชี กรณีของคุณโอภาสแสดงให้เห็นว่า แม้ในวัยชราความต้องการทางเพศ และความรักยังคงเป็นสิ่งที่ไม่สามารถละเลยได้บางคนอาจจะพบรักใหม่ในช่วงปลายชีวิต หรือมีความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่แค่เพียงทางเพศเท่านั้น แต่ยังคงเกี่ยวข้องกับการมีพันธะทางอารมณ์และจิตใจที่ยั่งยืน เช่นเดียวกับกรณีของคุณกัญญา ชื่อสมมุติ อายุ เจ็ดสิบสอง ปีคุณกัญญาใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยกิจกรรมต่างๆ เธอไปออกกำลังกายทุกวัน และมีงานอดิเรกหลายอย่างแม้ว่า เธอจะไม่มีกิจกรรมทางเพศกับสามีบ่อยเหมือนเมื่อก่อน แต่เธอพูดถึงการเชื่อมโยงทางอารมณ์ที่เธอมีร่วมกับสามีว่า มันไม่เกี่ยวกับความถี่แต่มันเกี่ยวกับคุณภาพของเวลา และการเชื่อมโยงกัน เธอเล่าต่อว่า เราอาจจะไม่สามารถทำสิ่งที่เราทำตอนเป็นหนุ่มสาวได้ แต่เราเรียนรู้ที่จะสร้างความพึงพอใจให้แก่กันในทางที่ต่างออกไป มันไม่ใช่แค่เพศสัมพันธ์ แต่ยังเป็นการนั่งคุยกันยามเย็น หรือการจับมือกันตอนเดินไปไหนมาไหน ซึ่งมันสร้างความรู้สึกที่ดี และทำให้เรารู้สึกว่าเรายังเชื่อมโยงกันได้ เรื่องราวเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ทางเพศในวัยชราไม่ได้จำกัดแค่กิจกรรมทางเพศเพียงอย่างเดียว แต่มันเกี่ยวข้องกับการเชื่อมโยงทางอารมณ์ และการสร้างความพึงพอใจในรูปแบบอื่น ๆ ที่สำคัญไม่แพ้กัน นอกจากนี้ยังมีกรณีของคุณสมบัติ ชื่อสมมุติ ที่เริ่มต้นการรักษาความสัมพันธ์ ในวัยชรา หลังจากที่เธอหย่าร้างกับสามีไปหลายปีคุณสมบัติเล่าว่า หลังจากที่หย่าร้างมาแล้วหลายปี ฉันคิดว่าไม่มีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์กับใครอีกแล้ว แต่ฉันเริ่มออกไปพบปะคนใหม่ๆ และเปิดใจให้กับความสัมพันธ์อีกครั้ง ตอนนี้ฉันได้พบคู่ที่เข้าใจกัน และเราแชร์ช่วงเวลาที่มีคุณภาพร่วมกัน เธอยังกล่าวเสริมว่า การมีความสัมพันธ์ที่ดีในวัยชราทำให้ฉันรู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย และไม่ใช่แค่เพียงการใช้ชีวิตไปวันๆเท่านั้น จากกรณีเหล่านี้เราจะเห็นว่าความสัมพันธ์ทางเพศในวัยชรามีความสำคัญมากกว่าที่หลายคนคิดมันไม่ได้เกี่ยวข้องแค่เรื่องของการมีความสุขทางกาย แต่ยังเกี่ยวข้องกับความสุขทางอารมณ์และจิตใจที่ส่งผลดีต่อคุณภาพชีวิตในวัยชราการรักษาความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพสามารถทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกมีคุณค่า และไม่รู้สึกโดดเดี่ยวในสังคม เมื่อเราพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ทางเพศในวัยชรา เราจะพบว่าเป็นเรื่องที่ซับซ้อน และมีหลายมิติที่ผู้สูงอายุเผชิญอยู่ความเข้าใจที่ผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องนี้มักเกิดจากการที่เรามองความต้องการทางเพศของคนแก่เป็นเรื่องที่ไม่สำคัญ หรือมองว่ามันไม่จำเป็นอีกต่อไปเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น แต่ความจริงงอแล้วความสัมพันธ์ทางเพศในวัยชรามีความสำคัญมากกว่าแค่ การตอบสนองทางกายมันมีผลต่อสภาพจิตใจการมีคุณค่าของตนเอง และการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนระหว่างคู่รัก หนึ่งในธีมที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้คือการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ระหว่างคู่รัก เมื่ออายุเพิ่มขึ้นความสัมพันธ์ทางเพศอาจจะไม่เหมือนเดิมในแง่ของความถี่หรือรูปแบบแต่การมีความใกล้ชิดทางอารมณ์และการเชื่อมโยงกันยังคงสำคัญไม่แพ้กันในบางกรณีการเข้าใจถึงความจำเป็นในการปรับตัวร่วมกันในวัยชราเป็นกุญแจสำคัญที่จะรักษาความสัมพันธ์ให้แข็งแรง หลายคู่รักในวัยชราเลือกที่จะปรับตัวและหาวิธีการใหม่ๆในการแสดงความรักแทนการมุ่งเน้นที่เพศสัมพันธ์เพียงอย่างเดียว เช่นการใช้เวลาร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน เช่นการเดินเล่นหรือการทำอาหารการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเช่นนี้สามารถช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งและยั่งยืนขึ้น อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญคือความรู้สึกของการเป็นผู้มีคุณค่าหลายคนในวัยชราอาจเริ่มรู้สึกถึงความเหงาและโดดเดี่ยวเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเช่นการสูญเสียคู่ชีวิตหรือการห่างเหินจากครอบครัวแต่การมีความสัมพันธ์ที่ดีและสามารถเชื่อมโยงทางอารมณ์ได้ยังคงเป็นสิ่งที่ช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกมีคุณค่า และสามารถรับมือกับความเหงาได้ การปฏิเสธความต้องการทางเพศหรือการไม่ยอมรับว่าเรายังมีความต้องการทางเพศในวัยชราอาจทำให้เกิดปัญหาทางอารมณ์เช่นความรู้สึกของความไม่พึงพอใจหรือการสูญเสียความมั่นใจในตัวเอง การมองว่าความสัมพันธ์ทางเพศเป็นสิ่งที่หมดความหมายไปเมื่ออายุมากขึ้น อาจทำให้เราละเลยความสำคัญของมันและการมีการสื่อสารที่ดีระหว่างคู่รัก การที่ผู้สูงอายุมีความสัมพันธ์ทางเพศไม่ได้แปลว่าพวกเขายังคงมีความต้องการทางเพศในแบบเดียวกับเมื่อในวัยหนุ่มสาวความต้องการทางเพศในวัยชรามักจะไม่ใช่เรื่องของการมุ่งหวังทางกายเท่านั้น แต่ยังเป็นเรื่องของการรักษาความใกล้ชิดการดูแล ซึ่งกันและกัน และการให้ความสำคัญกับความรู้สึกของความรักที่ยังคงอยู่ อีกประเด็นที่น่าสนใจคือบทบาทของสังคม และวัฒนธรรมในการกำหนดทัศนคติที่ผู้คนมีต่อความสัมพันธ์ทางเพศในวัยชรา ในบางสังคมความสัมพันธ์ทางเพศของผู้สูงอายุอาจจะไม่ถูกยอมรับ หรือถูกมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมในขณะที่บางสังคมอาจยอมรับ และสนับสนุนให้ผู้สูงอายุมีชีวิตทางเพศที่มีสุขภาพดีการพูดคุย และการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถช่วยลดความเข้าใจผิด และสร้างการยอมรับในสังคม นอกจากนี้ยังมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพจิต และร่างกายของผู้สูงอายุความสัมพันธ์ทางเพศที่ดีสามารถช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมนที่ช่วยในการเสริมสร้างความสุข และลดความเครียดการมีความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพไม่เพียงแต่ส่งผลดีต่อสภาพจิตใจเท่านั้น แต่ยังช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นด้วย ในตอนนี้เราได้สำรวจและเข้าใจถึงความสำคัญของความสัมพันธ์ทางเพศในวัยชรา และผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นจากการละเลย หรือไม่ยอมรับถึงความต้องการทางเพศของผู้สูงอายุ แต่นอกจากการทำความเข้าใจแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการหาทางแก้ไข และการสนับสนุนเพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถมีชีวิตที่ดี และสุขภาพดีในด้านความสัมพันธ์และสุขภาพทางเพศ ตามที่หลายๆนักวิจัย และผู้เชี่ยวชาญทางด้านการชรา และจิตวิทยาของผู้สูงอายุระบุว่าการมีการสื่อสารที่ดีเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ทางเพศในวัยชราการพูดคุยเกี่ยวกับความต้องการความรู้สึก และข้อจำกัดต่างๆของทั้งคู่สามารถช่วยลดความเข้าใจผิด และทำให้เกิดการสนับสนุนที่เหมาะสมกันมากขึ้นในความสัมพันธ์หากไม่มีการสื่อสารที่ดีปัญหาต่างๆ เช่นความรู้สึกผิดหวัง หรือความเครียดจากการที่คู่รักไม่ได้พูดถึงสิ่งที่พวกเขาต้องการอาจทำให้เกิดความขัดแย้งงอและทำให้ความสัมพันธ์เสื่อมลง การทำความเข้าใจเกี่ยวกับร่างกายของผู้สูงอายุเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเช่นการลดลงของฮอร์โมนการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายและปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นในวัยชราอาจมีผลกระทบต่อความสามารถในการมีความสัมพันธ์ทางเพศแต่สิ่งที่สำคัญคือการยอมรับในข้อจำกัดเหล่านี้และการหาวิธีการปรับตัวการที่คู่รักร่วมมือกันในการหาวิธีการที่ช่วยให้พวกเขายังคงมีความสัมพันธ์ที่มีความสุขแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายก็ตามเป็นสิ่งที่จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนได้ การเข้าถึงความช่วยเหลือทางการแพทย์ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถช่วยให้ผู้สูงอายุรักษาความสัมพันธ์ทางเพศที่มีคุณภาพได้หากผู้สูงอายุพบปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพที่มีผลต่อการมีเพศสัมพันธ์นอเช่นปัญหาการแข็งตัวของอวัยวะเพศหรือการขาดความอยากทางเพศการปรึกษาแพทย์เพื่อหาวิธีการรักษาเช่นการใช้ยาหรือการบำบัดต่างๆก็สามารถช่วยให้กลับมามีชีวิตทางเพศที่ดีขึ้นได้ การสนับสนุนจากสังคมก็มีบทบาทสำคัญไม่แพ้กันในบางกรณีผู้สูงอายุอาจรู้สึกว่าเป็นเรื่องยากที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเพศในสังคมที่มักจะละเลยหรือมองข้ามเรื่องนี้การเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุสามารถพูดคุยเรื่องนี้ได้ในสภาพแวดล้อมที่เข้าใจ และสนับสนุนก็จะช่วยลดอุปสรรคต่างๆที่ทำให้พวกเขาไม่สามารถแสดงความต้องการและความรู้สึกของตนเองได้ ในด้านจิตวิทยาผู้สูงอายุที่มีความสัมพันธ์ทางเพศที่ดีมักจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและมีความสุขมากขึ้น ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและมีการแสดงออกทางความรักสามารถช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความสุขและลดความเครียดได้ ดังนั้นการช่วยเหลือให้ผู้สูงอายุมีความสัมพันธ์ทางเพศที่มีคุณภาพสามารถมีผลดีต่อสุขภาพจิตและร่างกายของพวกเขา การเปลี่ยนแปลงในทัศนคติของสังคมเป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันหากสังคมสามารถยอมรับ และสนับสนุนการมีความสัมพันธ์ทางเพศในวัยชราได้อย่างเปิดกว้างก็จะช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ธรรมชาติและไม่เป็นสิ่งที่น่าอายทำให้พวกเขาสามารถมีชีวิตที่เต็มที่ และมีความสุขได้อย่างสมบูรณ์ สุดท้ายนี้การศึกษาและการให้ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพทางเพศในวัยชราจะช่วยให้ผู้สูงอายุรู้จักและเข้าใจถึงความสำคัญของการรักษาความสัมพันธ์ทางเพศที่ดี การเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัย และการดูแลสุขภาพทางเพศอย่างมีคุณภาพจะช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถดูแลตัวเองได้ดีขึ้นและสามารถมีชีวิตที่มีคุณภาพในช่วงวัยทองได้ เมื่อเรามองกลับไปที่สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการสำรวจความสัมพันธ์ทางเพศในวัยชราเราจะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกายหรือสุขภาพทางเพศเพียงอย่างเดียวแต่ยังเกี่ยวข้องกับการสื่อสารที่ดีการยอมรับในความเปลี่ยนแปลงและการให้การสนับสนุนจากคนรอบข้างทั้งหมดนี้มีผลโดยตรงต่อความสุขและความเป็นอยู่ที่ดีของผู้สูงอายุการยอมรับว่าในวัยชราผู้คนยังคงต้องการความรักและความใกล้ชิดเหมือนกับในวัยหนุ่มสาวเป็นสิ่งที่สำคัญมาก สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราควรตระหนักคือความสำคัญของการสนับสนุนจากครอบครัวและสังคมซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ดีและมีความสุขทางเพศได้การพูดคุยกันในครอบครัวเกี่ยวกับความต้องการทางเพศในวัยชราการให้ความเข้าใจและการสนับสนุนที่เหมาะสมสามารถช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่าพวกเขายังคงเป็นส่วนสำคัญของครอบครัวและสังคม จากการศึกษาต่างๆ ที่ได้แสดงให้เห็นในสารคดีนี้ เราเห็นว่าการมีสุขภาพทางเพศที่ดี ในวัยชราสามารถนำไปสู่การมีชีวิตที่ยาวนาน และมีคุณภาพมากขึ้น โดยไม่เพียงแต่เพิ่มความสุขและความพึงพอใจในชีวิตส่วนตัว แต่ยังส่งผลดีต่อสุขภาพจิต และร่างกายของผู้สูงอายุอีกด้วยการรักษาความสัมพันธ์ทางเพศที่ดี ไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้าง ความรักและความเชื่อมโยงในครอบครัว แต่ยังเป็นการยืนยันว่าผู้สูงอายุยังคงมีคุณค่า และความสามารถในการมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย ในฐานะที่เราทุกคนมีความรับผิดชอบในการสนับสนุน และให้ความเข้าใจแก่ผู้สูงอายุสิ่งที่เราทุกคนสามารถทำได้คือการเปิดใจ และสนับสนุนการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่ององค์ที่บางครั้งอาจถูกมองข้ามในสังคมการให้การศึกษา และการแนะนำทางการแพทย์เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพทางเพศสามารถช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่าพวกเขามีทางเลือก และการสนับสนุนที่จำเป็นในการดูแลตัวเอง สำหรับผู้ที่มีญาติหรือคนที่คุณรักในวัยชราการเริ่มต้นการพูดคุยเรื่องเหล่านี้ อาจเป็นเรื่องยากในตอนแรก แต่การสร้างพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการพูดคุย จะทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่า เขาได้รับการยอมรับ และสนับสนุนในการรักษาความสัมพันธ์ทางเพศที่ดีในช่วงชีวิตของเขา